สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมจะมารีวิวรถแล้วก็ ให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมว่าแต่งรถประมาณ 4-5 คันนะวันนี้เกือบครบทุก segment เลยดีกว่านะครับสำหรับรถวันนี้นะครับผม โอเค เพื่อเป็นการไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวผมพาไปชมกับคันนี้เริ่มต้นก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะไปชมพร้อมครับ นี่ฮะสวัสดีครับผมทุกคนครับผม นี่ฮะวันนี้ผมพามาชมเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนเลยนะครับผม กับคันนี้นะครับ เป็นกระบะ4ประตูนะครับผม DBL XLT โอ้โหคันนี้แบบดูเทพๆหล่อๆนะครับผม นี่ฮะดูทุกมิตินะครับผมหล่อทุกมิติสำหรับคันนี้ สำหรับนี่ฮะตัวนี้นะครับผมนี่เลย กระจังหน้าของเขาจะเป็น FORD แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ช่องไฟตรงนี้ไฟหรี่เราสามารถเลือกได้นะจะเป็น สีส้มหรือสีขาวนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่ฮะโอ้โห ที่นอกเหนือจากนั้นนะครับผมนอกเหนือจากนั้นคือนี่นะครับ กับตรงนี้นะครับผม เป็นไฟหน้าเป็นแบบ มัสแตงนะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะ ด้านล่างนะผมเป็นกันชนแบบใหม่นะตัวนี้ไล่ไฟเป็น LED ทั้งเซตนะฮะเราไม่ใช่ใช้สปอตไลท์แล้วนะเป็น LED ทั้งเซตนะครับแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ ใส่ wide body มานะครับผม จะกล้ามใหญ่กว่าเขานิดนึงนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ฮะ ล้อตัวนี้ใส่ขอบ20นะครับผมยาง33นะฮะ นี่ฮะล้อตัวนี้-18นะครับผมตัวนี้นะออฟ-18นะครับผม นี่ฮะพร้อม บันไดข้างนะครับผม ลายสวยๆนะนี่ฮะดูบันไดข้างนะครับผม ลายสวยๆนะ นี่ครับผม นี่นะครับลายสวยๆแบบนี้นะครับผม บันไดข้างนะโอ้โห สำหรับคันนี้ใส่ราวหลังคามาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะเดี๋ยวดูล้อออฟยื่นออกมาเยอะไหมเวลาใส่ wide body แล้วมันจะพอดีนะครับผมเห็นไหมฮะ ใส่ wide body แล้วจะพอดีอมล้อพอดีนะครับผม พร้อมด้วยนี่ฮะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผม แล้วก็ฝาปิดท้ายเป็น FORD สีดำแดงแบบนี้ โอ้โหสวยงามนะครับผม นี่ฮะ FORD สีแดงแบบนี้ นี่ฮะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับผมสำหรับรถสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยสำหรับคันแรกนะครับผม คันที่2นะครับผมนี่ฮะมาชม ตัวนี้เป็นรุ่น XL Plus นะครับผม เป็นรุ่น 4 ประตูที่ประหยัดนะครับผมตัวนี้ XL Plus นะสำหรับตัวนี้ นี่ฮะใส่ไฟหน้า Mustang แล้วก็ ใส่ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น F150 Spider นะครับผม แล้วก็พร้อมด้วยนี่ฮะ สกู๊ปแบบทรงแรดนะครับผมสกู๊ปแบบทรงแรดนะเดี๋ยวตัวนี้ เขาจะมาใส่ในส่วนของล้อที่หลังนะครับผมนี่อ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดเลยสำหรับตัวนี้ XL Plus 700,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผม พร้อมด้วยนี่ฮะ roll bar เป็นงาน Outlander นะครับผม roll bar เป็นงาน Outlander นะนี่ฮะ นี่ตัวนี้ ดาวเริ่มต้นเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมต่อนะครับผม เอาแบบไวๆไปแบบไวๆนะฮะสำหรับตรงนี้ นี่ฮะผมพาไปชมอีก2คันนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับผมเป็นสีแดงเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับผมนี่เลย กระบะแคป XL Plus นะครับผมกระบะแคป XL Plus แต่จัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ใส่ในส่วนของ กันชนหน้าเป็นงาน Hamer นะครับผม แล้วก็นี่ฮะ FORD สวยๆแบบนี้ นี่ฮะ ใส่ไฟหน้า Mustang นะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็ใส่สกู๊ปเป็นทรงแรดนะฮะนี่เลย โอ้โหสวยงามนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ กับกระบะแคปหล่อๆเท่ๆนะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะ roll bar งานสวยๆ งาน Outlander นะครับผมนี่ฮะ นี่เลยครับผมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะมาใส่ล้อแม็กกันทีหลังนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะจะใส่ล้อแม็กกันทีหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น4ประตู XL Plus เหมือนกันนะครับผม4ประตู XL Plus เช่นกันนะฮะสำหรับตัวนี้ก็รอแต่งรถนะครับผมรอแต่งรถนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะรอแต่งรถอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมนี่ฮะ รอใส่ชุด wide body นะครับผมเราก็ถอดอุปกรณ์ไปติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างครับนี่ใส่หน้า Mustang ตัวนี้ใส่ออฟค่อนข้างเยอะๆออกมาทีเดียวยื่นออกมาเยอะทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ใส่ล้อ-44เลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ-44ยาง MT นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนปีกนกปรับองศามาเป็นปีกนก Profender นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Wildtrak นะครับผมเป็นงาน Wildtrak นะ แล้วก็คันนี้เป็น Wildtrak อีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็น Wildtrak นี่ฮะอีกหนึ่งลำนะครับผมคันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะ ใส่ล้อขอบ18นะครับผม ล้อขอบ18นะ นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใส่กระจังหน้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวก roll bar ต่างๆเนาะ วันนี้เราก็มาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับผมว่า รถเราแต่งที่โชว์รูมนะครับผมนี่รถสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้ นะครับผม ครบทุก segment จริงๆวันนี้โอ้โหมีตั้งแต่กระบะ cab ยัน4ประตูนะครับผม นี่ฮะ ผมพาไปชมอีกคันหนึ่งนี่ฮะตัวนี้4ประตู XL พัดนะครับผม ผมพาไปชมไป1คันนะครับผมหล่อๆสำหรับนี่ฮะอีก2คันนะครับผมนี่ฮะคันนี้ก็ wide body เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะรถรอส่งมอบลูกค้านะครับผมรถสวยๆนี้ นี่ฮะแล้วก็คันนี้พี่ใหญ่ของเราเป็นเอเวอเรสต์นะครับผมเอเวอเรสต์นะเอเวอเรสต์ตัวนี้เทพยังไงนะครับผมนี่ฮะใส่ชุดแต่งเป็น wide body เห็นไหมฮะ โอ้ชุดแต่ง wide body สวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นก้ามๆสวยๆนี่ฮะ นี่เลยครับผม wide body ของเราก็มีแต่งแบบนี้นะครับผม นี่ฮะพร้อมด้วยล้อนะครับผม นี่เลยโอ้โหสวยๆล้อ Fuel นะครับรัดด้วยยาง275นะครับผม นี่ฮะสวยๆนี่ครับผม ขอบ20นะยาง Fuel ขอบ20นะครับผมนี่ฮะดูด้านหลัง นี่ โอเคนะครับผม ยังไงผมเอ็ดดี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าชอบก็สอบถามเข้ามาได้เลยอยากได้แบบไหนครับผมวันนี้นี่ฮะ เราก็มารีวิวรถที่ยังไม่เสร็จกันนะครับผมเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะมารีวิวรถที่เสร็จกันแล้วนะครับผม ยังไง EP นี้ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับผมเอ็ดดี้ฟอร์ดนะฮะ เบอร์โทร 0993966351 นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมมานะครับผมขอบคุณครับ